ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 111 หลังจากดูแลเจ้าตัวน้อยทั้งสองแล้ว ฝานชางอี้ก็กลับเข้าไปเก็บหนังสือทหารที่เซี่ยเจิงให้มา แต่อี้เป่าเอ๋อก็เดินตามเธอไปแล้วกับเงาเล็กๆน้าฉางอี้ เขาขยำกำปั้นอย่างลังเลที่จะพูด ฝานฉางอี้ถามว่า มีอะไรหรือเป่าเอ๋อ อี้เป่าเอ๋อมองไปที่นางแล้วพูดว่า ข้าอยากเรียนศิลปะการต่อสู้ คำถามนี้ทำให้ฝานชางอี้ปวดหัวเล็กน้อย โดยฐานะอันสูงส่งของอี้เป่าเอ๋อ ความยากลำบากในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จึงค่อนข้างมาก และการล้มและบาดเจ็บก็เป็นเรื่องปกติ นางตอบว่า การเรียนศิลปะการต่อสู้มันยาก ทำไมจู่ๆเจ้าถึงอยากเรียนขึ้นมา อีเป่าเอ๋อลดขนตายาวลง ริมฝีปากเม้มแน่นเงียบๆ สักพักหนึ่งเขาก็พูดต่อว่า ข้าแค่อยากเรียนรู้ หากข้าแข็งแกร่งเท่าป้าฉางอี้ ข้าจะสามารถปกป้องท่านแม่ของข้าได้ในอนาคต เหตุการณ์ที่คนของรัชทายาทพยายามลักพาตัวอี้เฉียนเฉียนและลูกชายของนางได้ทิ้งเงาสำคัญเอาไว้ในใจของอี้เป่าเอ๋อ เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนี้ สีหน้าของฝานฉางอี้ก็เปลี่ยนไปจริงจังขึ้น นางกล่าวว่า การเรียนศิลปะการต่อสู้นั้นยาก เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือความเพียร การเรียนรู้ก็เหมือนกับการพายเรือทวนน้ำ ถ้าไม่ก้าวหน้าก็ถอย การเรียนศิลปะการต่อสู้ก็เหมือนกัน แบบนี้เป็นไง ข้าจะสอนพื้นฐานให้เจ้าก่อน ถ้าเจ้าอดทนกับความยากลำบากนี้ได้ และพยายามต่อไป ข้าจะสอนเจ้าเพิ่มเติมในภายหลัง อีเป่าเอ๋อพยักหน้าอย่างแข็งขัน ได้ ฉางหนิงได้ยินบทสนทนาของพวกเขาแล้ว ก็รีบโผล่หน้าขึ้นมาและประกาศว่า หนิงเหนียงก็อยากเรียนเหมือนกัน คราวหน้าข้าจะต่อยหน้าคนร้ายให้แบนราบ แล้วก็ตบหมูให้สลบไปเลย ขณะที่พูดนางก็โบกกำปั้นเล็กๆของนาง ฝานฉางอี้อดไม่ได้ที่จะเอามือปิดหน้า เมื่อนึกถึงตอนที่ฉางหนิงเคยช่วยฆ่าหมู นางกล่าวว่า เจ้าไม่ควรมายุ่งวุ่นวาย เพราะสุขภาพไม่ค่อยดี ฉางหนิงมีอาการหายใจที่มีเสียงหวีด และมักหายใจลำบาก ขณะที่แม่ของฝานฉางอี้กำลังตั้งครรภ์ นางได้พบกับเหตุการณ์ที่จินโจว และพ่อของฝานฉางอี้ก็เป็นผู้ช่วยเหลือเอาไว้ พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานระหว่างทาง และหลบหนีไปยังจี้โจว และเพราะความแข็งแกร่งของฝานฉางอี้ เธอจึงเกิดมาอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามสุขภาพของแม่และของเธอก็ไม่ดีขึ้นเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมา จนกระทั่งอายุเกือบ10 ขวบ นางจึงได้รับฉางหนิง เนื่องจากร่างกายที่อ่อนแอของแม่ ฉางหนิงจึงเกิดมาอ่อนแอและตัวเล็ก และนางก็มีอาการหายใจที่มีเสียงหวีดมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งหมายความว่านางต้องกินยาต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มรับประทานอาหาร เมื่อตอนเด็กๆนางปฏิเสธที่จะดื่มนมแพะ เพราะว่ามันมีรสชาติที่ฉุน และเมื่อฝานช้างอี้แอบผสมน้ำตาลลงไป นางจึงยอมดื่มมัน หลังจากเข้าร่วมกองทัพ ฝานช้างอี้ก็หารายได้ แล้วก็ไม่เคยหยุดจัดหายาให้ช้างหนิง พอช้างหนิงได้ยินฝานช้างอี้ปฏิเสธ นางก็รีบวิ่งไปดึงแขนเสื้ออย่างไม่ลดละ ไม่ไม่หนิงเหนียงอยากเรียน บางทีอาจกลัวว่าฝานช้างอี้จะยังไม่เห็นด้วย ตาของนางจึงเริ่มแดงขึ้น และเสียงของนางก็เป็นเสียงขึ้นจมูก ราวกับว่านางกำลังร้องไห้ด้วยความคับข้องใจ หัวใจของฝานช้างอี้อ่อนลง นางก้มลงลูบหัวของช้างหนิงและพูดว่า หนิงเหนียงทำตัวดีๆนะ พี่สาวจะหาหมอที่ดีที่สุดมารักษาช้างหนิง ถ้าหมอบอกว่าเจ้าสามารถเรียนศิลปะการต่อสู้ได้ ข้าก็จะสอนเจ้าเอง ตกลงหรือไม่ ในที่สุดฉางหนิงก็พยักหน้า แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม หลังจากได้เบาะแสการสืบสวนเว่ยเหยียนจากจุยหยงฉาง ฝานฉางอี้ก็ยุ่งอยู่กับเรื่องต่างๆ มากมาย อย่างไรก็ตามการหาหมอให้ฉางหนิงเป็นเรื่องเร่งด่วนเช่นกัน บ่ายวันนั้นนางได้ส่งเซี่ยอีออกไปสอบถามหมอชื่อดังในเมืองหลวง ขณะที่ฝานฉางอี้รีบออกไป อีเป่าเอ๋อก็มองหาฉางหนิงที่ยังคงเศร้าสร้อยอยู่พลางพูดว่า ไม่เป็นไร หากเจ้าเรียนวิทยายุทธไม่ได้ ต่อไปข้าจะปกป้องเจ้าเอง ฉางหนิงทำปากยื่น หน้าของนางก็ย่นขึ้นด้วยความโกรธ ไม่มีทาง อีเป่าเอ๋อถามว่า ทำไมจะไม่ได้ล่ะ นิ้วอ้วนกลมของฉางหนิง รูปกระดุมมุกบนเสื้อผ้าอย่างเคอะเขิน ถ้าเจ้าแข็งแกร่งกว่าข้า ข้าก็จะชนะเจ้าไม่ได้อีกแล้ว อีเป่าเอ๋อตอบว่า ในอนาคต ถ้าเจ้าตีข้า ข้าก็จะไม่สู้กลับ ดวงตากลมโตของฉางหนิงมองจากด้านข้าง จริงหรือ อีเป่าเอ๋อพยักหน้า อืม ในที่สุดริมฝีปากของฉางหนิงก็โค้งงออย่างควบคุมไม่ได้ นางจึงยื่นนิ้วก้อยอ้วนกลมน้อยๆ ออกไปแล้วก็พูดว่า งั้นเรามาสัญญาด้วยกัน ถ้าเจ้าผิดคำพูด เจ้าก็จะเป็นหมาน้อย อีเป่าเอ๋อเชื่อมนิ้วก้อยของเขาพร้อมพูดอย่างจริงจังว่า ตกลง นั่นคือคำสัญญา ในพระราชวัง ชีเสิงจ้องมองอนุสรณ์สถานที่เพิ่งมาถึงพระราชวังเมื่อเช้านี้ เดินไปมาอย่างกระวนกระวายในห้อง เซี่ยเจิงกำลังจะกลับมาเมืองหลวง แต่ว่าเหยียนยังไม่ได้แจ้งให้ข้าทราบถึงการตอบโต้ข้อกล่าวหาของฝ่ายหลี ดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธขณะที่เขาเตะโต๊ะมังกร ถ้าเซี่ยเจิงหันหลังให้ข้าเหมือนไอ้สารเลวตระกูลหลี แล้วเข้าข้างทายาทองค์รัชทายาทแห่งเฉิงเถอ การกลับมาของเขาย่อมหมายความว่า เขากำลังพยายามผลักไสข้าออกจากบัลลังก์มังกรนี้ ข้าต้องคิดหาวิธี คิดหาวิธี หัวหน้าขันทีองค์ใหม่ผู้เป็นคนฉลาดหลักแหลม กล่าวสรรเสริญทันทีว่า ฝ่าบาทไม่ต้องเป็นกังวล จักรพรรดิมีกำลังทหารที่แข็งแกร่ง หากเขาหันหลังให้กับรัชทายาทขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อก็มีเพียงโค่นล้มเว่ยเหยียนเท่านั้น เมื่อรัชทายาทขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อแย่งชิงบัลลังก์เขาจะได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะให้รางวัล พระองค์ยังสามารถสัญญากับจักรพรรดิอยู่ในตอนนี้ตราบใดที่เขาช่วยเหลือพระองค์จัดการกับตระกูลหลี่ก่อน จากนั้นจึงโค่นเว่ยเหยียน และมอบตำแหน่งเดิมที่ควรจะมอบให้แก่เว่ยเหยียนแก่เขา ดีกว่าการช่วยรัชทายาทขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อและต้องแบ่งอำนาจให้กับตระกูลหลี่ นับตั้งแต่เซี่ยเจิงฝ่าฝืนคำสั่งของจักรพรรดิถึงขั้นตัดหูขันทีผู้เป็นคนส่งคำสั่งนั้น ฉีเฉิงก็จดจำความเกลียดชังของการถูกผู้มีอำนาจจักรพรรดิไม่ให้เกียรติมาโดยตลอด เขาไม่ยอมให้เซี่ยเจิงขึ้นครองอำนาจจากเว่ยเหยียนเป็นพันครั้ง แต่ตอนนี้เห็นชัดแล้วว่าเว่ยเหยียนไม่สามารถทำอะไรตระกูลหลี่ได้ ฉีเฉิงเริ่มลังเลว่าเว่ยเหยียนจะช่วยให้เขารักษาบัลลังก์ไว้ได้หรือไม่ ดวงตาที่เบิกโพลงเล็กน้อยของเขาจ้องมองขันทีอย่างตั้งใจ ข้าสร้างศัตรูกับเขาถึงขนาดนี้ เจ้าคิดว่าจะมีวิธีเอาใจเขาได้ไหม คำถามนี้ทำให้ขันทีพูดไม่ออก ภายใต้สายตาอันดุร้ายของฉีเฉิง เขาทำได้เพียงฝืนยิ้มและพูดว่า สำหรับมนุษย์ อะไรจะใช้ชนะใจพวกเขาได้ล่ะ ก็แค่พลังอำนาจ ความมั่งคั่งและความงามเท่านั้น คำกล่าวนี้ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ฉีเฉิงนั่งบนบัลลังก์มังกรอีกครั้ง ยกมือข้างหนึ่งยันศีรษะเอาไว้ ดวงตาที่เบิกโพลงเล็กน้อยแดงก่ำข้าอยากให้องค์หญิงใหญ่ แต่งงานกับเซี่ยเจิง แล้วเขาปฏิบัติเช่นไรบ้าง ดวงตาของขันที่เหลือบมอง และเขาก็พูดอย่างกระทันหัน ดูเหมือนว่า องค์หญิงใหญ่จะมีความเชื่อมโยงกับท่านโห ฉีเฉิงกระตุกเปลือกตาขึ้นก่อนจะเยาะเย้ย เซี่ยเจิง ปฏิเสธการประทานสมรสของข้า แล้วหันมามีข้อตกลงกับพี่สาวข้า เขาต้องการอะไรกันแน่ องค์หญิงใหญ่ทำให้ข้าผิดหวังแล้ว ข้าปฏิบัติต่อนางดีขนาดนี้ สายตาของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชา เมื่อเขาหันไปมองขันที่อย่างกระทันหัน เจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ขาของขันที่อ่อนแรงลง เขาคุกเข่า ข้าน้อยไม่กล้าหลอกฝ่าบาท ข้าน้อยมีลูกบุญธรรมคนหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นแม่สื่อกับสาวใช้ในวังขององค์หญิงใหญ่ เมื่อสาวใช้คนนั้นเข้าไปเสิร์ฟน้ำชา นางบังเอิญที่องค์หญิงใหญ่ทรงบัญชาให้นำจดหมายไปส่งให้เซี่ยเจิง นิ้วของฉีเฉิงเริ่มเคาะที่พนักแขนเก้าอี้บัลลังก์มังกร เสียงเล็บกระทบกับโลหะนั้นดังเสียดแทงใจยิ่งนัก ช่วงนี้องค์หญิงใหญ่เคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง ขันที่สังเกตฉีเฉิงอย่างรอบคอบ โดยพูดด้วยเสียงเบาว่า ข้าน้อยได้ยินมาว่าคนจากวังขององค์หญิงใหญ่มักจะมาเยี่ยมเยียนวังเย็นบ่อยครั้งเมื่อเร็วนี้ และเข้าใกล้สาวใช้ผ้าจากวังของพระสนมเจียผู้ล่วงลับ นิ้วของฉีเฉิงจิกเข้าไปอย่างแรง เล็บที่ตัดอย่างประณีตถูกกัดกร่อน โดยที่วางแขนที่แกะสลักเป็นรอยหยักไม่เรียบ เขาพึมพำว่า นางกำลังช่วยเซี่ยเจิง สืบสวนคดีขององค์ชาย16เซี่ยเจิงต้องการอะไรจากองค์ชาย16เล็บข้างหนึ่งของเขาหักเพราะแรงกดดัน ความเจ็บปวดเล็กน้อยนี้ ทำให้ฉีเฉิงสะดุ้งความคิด และเขาก็เงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาที่ปนออกของเขาเปล่งประกายอย่างน่ากลัวทำให้ขันทีขนลุกเมื่อมองดู ฉีเฉิงยิ้ม แววตาตื่นเต้นประหลาดฉายวับในดวงตา ขณะจ้องมองหัวหน้าขันที ไปนำสาวใช้บ้าคนนั้นออกจากวังเย็นมาให้ข้าตรวจดูให้แน่ใจว่า เก็บสะอาดหมดจด อย่าให้พี่สาวข้าได้รู้เรื่องอะไร ประตูไม้แกะสลักอันวิจิตรบรรจงเปิดออกอย่างเอียดอาร์ตแสงแดดส่องเข้ามาในห้องโถงผ่านประตูทางเข้ากว้าง และกรอบหน้าต่างสูง ควันธูปหอมลอยฟุ้งอย่างแผ่วเบา จากเตาเผาธูปโบซานลอยละล่องไปในอากาศ องค์หญิงฉี่สู้ทรงฉลองพระองค์สีน้ำเงินเข้มอันวิจิตรบรรจงก้าวเข้าสู่ศาลเจ้าเล็กๆ ซึ่งตั้งอยู่ภายในพระราชวังของมารดา พระเกศาของพระนางถูกรวบสูงอย่างวิจิตรบรรจง ประดับด้วยปิ่นปักผมและเครื่องประดับมุกจำนวนมาก ดวงตาที่เชิดขึ้นนั้นเย้ายวนใจ แต่แฝงไปด้วยการดูถูกเหยียดหยาม ริมฝีปากสีแดงสด ผ้าคลุมสีฟ้าอ่อนพันรอบเอวและแขนที่เรียวงาม ทุกอิริยาบถล้วนเปี่ยมเสน่ห์และสง่างาม พระองค์คือดอกโบตันที่สวยที่สุดของราชวงศ์หยินผู้สูงศักดิ์ สมกับได้รับการยกย่องให้เป็นหญิงงามแห่งชาติ ตรงกลางศาลเจ้ามีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมหยกสีขาว ตั้งตระหง่านอยู่สูงประมาณ1 ฟุต รูปลักษณ์ที่เรียบรื่น และแวววาวบ่งบอกว่ารูปปั้นนี้แกะสลักจากหยก เนื้อคุณภาพดีชิ้นเดียว โดยช่างฝีมือผู้ชำนาญ จึงทำให้รูปปั้นนี้มีมูลค่ามหาศาล ฉีซู่จ้องมองหญิงงามในชุดคลุมพุทธสีไม้จันทน์ซึ่งกำลังคุกเข่าอยู่บนเสื่อสวดมนต์โดยหันหลังให้ และพูดอย่างเย่อหยิ่งว่า ท่านแม่ทำไมถึงเรียกข้ามา ธูปที่ใช้ในศาลเจ้าแห่งนี้คือธูปต้าซาง มีกลิ่นหอมแรง มีกลิ่นโบราณอันลับลึงที่ฉีซู่ไม่ชอบ เมื่อเห็นว่าท่านแม่ของเธอเรียกเธอมาที่นี่ แต่กลับไม่สนใจ ฉีซู่ก็ขมวดคิ้ว ในที่สุด ท่านแม่ก็สวดพระสูตรจบ ลุกขึ้นจุดธูปตรงหน้ารูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม แล้วพูดอย่างไม่เร่งรีบว่า ช่วงนี้เจ้ายุ่งเรื่องอะไรอยู่ ฉีซู่ตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า เรียนเล่นพิณจากสนมฉินแห่งแผนกดนตรีหลวง และคัดลอกคัมภีร์พุทธศาสนาบางส่วน ให้ท่านในเวลาว่าง เธอยกเปลือกตาขึ้น แล้วก็มองดูลูกสาว แค่นี้เองหรือ แม่ลูกสาวมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกันเล็กน้อย แต่ดวงตาอันน่าดึงดูดใจของพวกเขานั้นเหมือนกัน แม้ว่ามุมตาของพระมารดาจะปรากฏให้เห็นริ้วรอยเล็กๆ จากการผ่านไปของกาลเวลา ฉีซู่ถูกตามใจตั้งแต่เด็ก แล้วก็ดื้อรั้นมาโดยตลอด เธอมองหน้าท่านแม่แล้วพูดว่า ท่านแม่ ถ้าท่านไม่เชื่อหนูจะถามทำไม ไม่ได้ยินคำตอบอันร้อนแรงจากลูกสาวพระสนมอันก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ส่ายหัวเบาๆ นางถามว่า เหตุใดสาวใช้ในวังของเจ้าจึงมาที่วังเย็นบ่อยๆ เมื่อเร็วๆนี้ หัวใจของฉีสู้เต้นรัวๆขนตาของนางสั่นและลิก นางตอบอย่างดื้อรั้นว่าข้ามีสาวใช้และคันธีอยู่ในวังเป็นสิบๆคน ข้าจะไปดูทุกอย่างที่พวกเขาทำกันได้อย่างไร สีหน้าของพระสนมอันมืดมนลงอย่างชัดเจน เธอร้องออกมาว่า ซูเอ๋อ เมื่อพระสนมอันโกรธจัด ฉีซูก็รู้สึกกลัว แต่นางไม่กล้าเปิดเผยเรื่องความร่วมมือกับเซี่ยเจิงอย่างเต็มที่ พระสนมอันทรงทราบพระราชกฤษฎีกา การสมรสระหว่างพระนางกับเซี่ยเจิง แต่เซี่ยเจิงกลับไม่ยอมให้ผู้ส่งสารประกาศพระราชฎีกาเล่มนั้น แถมยังตัดหูของผู้ส่งสารไปข้างหนึ่ง นั่นเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจอย่างยิ่ง แม้ว่าจะมีคนรู้ไม่มากนะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แต่การที่เซี่ยเจิงฝ่าฝืนพระราชโองการ ปฏิเสธการแต่งงานของเซี่ยเจิงนั้น ไม่เพียงแต่เป็นการตบหน้าฉีเซิงเท่านั้น แต่ยังเป็นการตบหน้าฉีซู่ด้วย พระสนมอันมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเซี่ยเจิงอยู่ไม่น้อย ฉีซู่แอบดีใจเพราะนางได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อบอกข่าวนี้ให้เซี่ยเจิงทราบอย่างไรก็ตาม ด้วยความกังวลว่าพระมารดาจะกล่าวหาว่านางเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับราชสำนัก นางจึงเก็บตัวเงียบมาโดยตลอด บัดนี้เพื่อเผชิญกับความโกรธที่แทบปกปิดไว้ไม่อยู่ของพระสนมอัน นางจึงไตร่ตรองคำพูดของตนอย่างรอบคอบก่อนจะเอ่ยว่า มีคนจากวังของข้าบังเอิญพบสาวใช้คนหนึ่งในวังเย็น ซึ่งเคยรับใช้ในวังของพระสนมเจียก้วย เมื่อเห็นว่าพวกนางอยู่ในสภาพที่น่าสงสารและวิปริต พวกข้าก็ช่วยเหลือนางครั้งสองครั้ง แต่พวกเขาก็ได้ยินข่าวที่น่าตกใจจากปากสาวใช้บ้าคนนี้ เมื่อสนมอันยังได้ยินว่ายังมีสาวใช้จากพระสนมเจียอยู่ในตำหนักเย็น มือของนางก็หยุดลงชั่วขณะหนึ่ง แล้วใช้นิ้วลูบลูกประคำและสีหน้าก็เปลี่ยนไป ฉีสู้สังเกตปฏิกิริยาของมารดาอย่างระมัดระวังและพูดต่อ สาวใช้บ้าคนนั้นบอกว่าเสนาบดีเว่ยเคยมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับหญิงสนม ทันใดนั้น ลูกประคำในมือของพระมารดาอันก็แตกออก ส่งผลให้อัญมณีสีเงินและสีขาวกระจัดกระจายไปทั่วพื้น มีใครอีกบ้างที่รู้เรื่องนี้ พระสนมอันลุกขึ้นยืนทันที และถามฉีสู้ด้วยความเคร่งขรึม สีหน้าของนางดูหม่นหมองยังไม่เคยปรากฏมาก่อน ฉีสู้ตกใจกับความโกรธเกรี้ยวที่หาได้ยากยิ่งจากพระมารดา จิตใจของนางพลุ่งพล่านขณะตอบว่า เรื่องนี้สำคัญยิ่งนัก สาวใช้คนนั้นอาจจะพูดเหลวไหลไร้สาระด้วยความบ้าคลั่ง และนางก็ไม่ได้ระบุว่าพระสนมองค์ใดของพระบิดา ที่มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับเว่ยเหยียนข้าจะกล้าบอกคนอื่นอย่างหุนหันพลันแล่นได้อย่างไร พระสนมอันนั่งบนเก้าอี้ของพระสนมผู้สูงศักดิ์อีกครั้งพลางกล่าวอย่างเหนื่อยอ่อน ปล่อยเรื่องนี้ไปเถิด อย่าสืบหาต่อไปเลย แกล้งทำเป็นว่าเจ้าไม่เคยได้ยินคำเพ้อเจ้อของหญิงบ้านั่น ฉีชูรู้สึกว่าปฏิกิริยาของพระสนมอันในวันนี้แปลกมาก จึงถามต่อว่า ทำไมล่ะ ถ้าเว่ยเหยียนกล้าได้กล้าเสียจริง ความผิดครั้งนี้เพียงหนเดียว ก็เพียงพอที่จะสังหารทั้งตระกูลเขา และทวงคืนอำนาจจากมือเขาแล้ว แม้ว่าตราบใดที่ราชวงศ์ จะยังคงมีนามสกุลว่าฉี แต่เธอก็ยังคงเป็นผู้หญิงผู้สูงศักดิ์ที่สุดเสมอ และขุนนางเหล่านี้ยังคงขึ้นอยู่กับการขึ้นและลงของอำนาจจักรวรรดิด้วย ตัวอย่างเช่น ฉีเฉิงขึ้นครองบัลลังก์แต่เว่ยเหยียนแย่งชิงอำนาจไป ราชวงศ์ทั้งหมดจึงต้องอยู่ภายใต้ความเมตตาของเว่ยเหยียน เมื่อได้ยินคำพูดของฉีซู่พระสนมอันก็หัวเราะอย่างเย็นชา ประหารเว่ยเหยียนทั้งตระกูลหรือ ถ้าเป็นไปได้ บันไดอันยาวเหยียดของพระราชวังไทเซียนคงไม่ถูกชำระด้วยเลือดเหมือนเมื่อ17 ปีก่อนหรอก พระราชวังไทเซียนเป็นที่ประทับของจักรพรรดิมาหลายชั่วอายุคน ดวงตาอันยาวเยียของฉีซู่เบิกกว้างขึ้นอย่างกระทันหัน เว่ยเหยียนจัดฉากการรัฐประหารถือ ความหนาวเย็นแล่นผ่านร่างกายของนาง และเสด็จพ่อ ไม่ได้ตายเพราะความเจ็บป่วยหรือ พระสนมอันไม่ได้ตอบอะไร นางคุกเข่าลงต่อหน้ารูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ประสานมือแน่นแล้วกล่าวว่า อย่าถามอีกเลย แล้วก็อย่าสืบหาความจริงอีก ข้ารอดชีวิตได้จนถึงทุกวันนี้ ในฐานะพระสนมองค์เดียวในสี่พระองค์ด้วยการปิดประตูวังให้สนิท และไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใด บางทีอาจเป็นเพราะความภูมิใจในราชวงศ์ฉีซู่อดไม่ได้ที่จะถามอย่างเย็นชาว่า เว่ยเหียนรังแกราชวงศ์เราถึงเพียงนี้ แม้องค์ชายจะใช้ความสามารถ แต่ข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่วราชสำนัก ว่าพระอนุชาขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อยังมีทายาทอยู่ในโลกนี้ หากเรารวมตัวกันกับตระกูลหลี่และอู่อันโห พร้อมกับท่านปู่และคนอื่นๆ ข้าเชื่อว่าเราจะโค่นล้มเว่ยเหยียนได้ พระสนมอันยกเปลือกตาขึ้น เจ้าคิดว่าคนของตระกูลพระสนมเจียอ่อนแอในตอนนั้นหรือ เจียเหมินยังคงได้รับความโปรดปรานมากที่สุดในวัยนี้ โดยอาศัยอำนาจของตระกูล องค์ชาย16ยังกล้าท้าชิงบัลลังก์กับองค์รัชทายาท แต่สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้น นับจำนวนขุนนางที่มีนามสกุลเจียสูงกว่า5ในราชสำนักทั้งหมดตอนนี้สิ ฉีซู่รู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่าง เธอถามเสียงสั่น ถ้าเว่ยเหยียนมีพลังอำนาจมหาศาลเช่นนี้ ทำไมเขายังคงสนับสนุนให้องค์ชายขึ้นครองบัลลังก์ สายตาของนางเปลี่ยนไป หรือว่าองค์ชาย พระมารดาขัดจังหวะนาง อย่าเดาเอาเองเว่ยเหยียนก็เหมือนหมาบ้า ใครจะไปรู้ว่ามันกำลังวางแผนอะไรอยู่ ข้ามีเจ้าเป็นลูกสาวคนเดียว อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องถูกผิดของราชสำนัก พวกเราแม่ลูกและครอบครัวอันจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้เสมอ ฉีซู่มองไปที่พระสนมอันแล้วกล่าวว่า ท่านแม่ ท่านรู้หรือไม่ว่าพระสนมคนไหนที่มีความสัมพันธ์กับเว่ยเหยียนในตอนนั้น ในพระราชวังไทเซียน ฉีเฉิงมองดูสาวใช้ที่กำลังคุกเข่าตัวสั่นที่เชิงบันได เขานั่งบนบัลลังก์มังกร มือข้างหนึ่งประคองคางเอาไว้ พูดด้วยความสนใจว่า คนที่มาพบเจ้า ที่ตำหนักเย็น ถามอะไรเจ้าบ้าง ผมของสาวใช้ยุ่งเหยิง ชุดสาวใช้พระราชวังสกปรกเปื้อนได้เป็นยอมใหญ่ เห็นได้ชัดว่าถูกทรมานโดยเจ้าหน้าที่ในราชสำนักก่อนจะถูกพามาที่นี่นางไม่กล้าแสร้งเป็นบ้าอีกต่อไป นางเงยหน้ามองจักรพรรดิในชุดมังกร สั่นเทาเหมือนกับตะแกรง พวกเขาไม่ได้ถามอะไรทาสคนนี้ เพียงแค่สงสารทาสคนนี้ เพียงแค่ให้อาหารข้าสองสามมื้อ ฉีเฉิงเยาะเย้ย เจ้าไม่ได้เป็นบ้ามาตลอดหลายปีในวังเย็นนี้หรือ ทำไมตอนนี้เจ้าไม่บ้าเสียที สาวใช้ตัวสั่นรุนแรงมากขึ้น พอไม่รู้จะตอบสนองอย่างไร ขันทีข้างๆฉีเฉิงพูดอย่างเคร่งขรึมทันที เจ้าทาสที่น่าสงสาร หากเจ้ายังกล้าหลอกลวงฝ่าบาทอีก เจ้าจะถูกตัดหัวที่ประตูวูทันที ใบหน้าของสาวใช้ซีดเผือด เธอพูดตะกุกตะกักฝ่าบาทโอบไว้ชีวิตหม่อมฉันด้วย ข้าทำไปเพื่อปกป้องตนเอง นางสั่นสะท้านและร่ำไห้ ข้ารับใช้ในวังของพระสนมเจียกุ้ย ตายหมดแล้วในตอนนั้น ทาสคนนี้ผิดพลาด และถูกลงโทษโดยพระสนมเจียกุ้ยก่อนหน้านั้น ด้วยการทำงานซักรีด ซึ่งเป็นเหตุผลที่ข้าหลบหนีไปได้ ด้วยความกลัวจะมีใครรู้ว่าข้าเป็นเพียงผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากวังของพระสนมเจียกุ้ย ข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากแสร้งทำเป็นบ้า แล้วไปที่ตำหนักเย็นเพื่อเอาตัวรอดด้วยตนเอง นางพูดอย่างจริงจัง แต่ฉีเฉิงกลับดูไม่สนใจคำสารภาพของนาง เขาทรุดตัวลงนั่งบนบัลลังก์มังกร และกล่าวกับขันทีใหญ่ว่า ปิดปากนาง เราใช้การทรมานอีกชุดหนึ่ง สาวใช้ตกใจกลัว ก้มศีรษะลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าร้องไห้อ้อนวอน ฝ่าบาท ทุกสิ่งที่ทาสคนนี้พูดเป็นความจริงเพคะ นางไม่สามารถอ้อนวอนได้อีกต่อไป และขันทีหลายคนก็รีบวิ่งเข้ามาอุดปาก และจับมือและเท้าเอาไว้ ด้วยความกลัวพื้นของพระราชวังไทเซียจะสกปรก ขันทีจึงไม่กล้าใช้การทรมานอย่างรุนแรง พวกมันจึงหยิบเข็มแทงเข้าไปในช่องว่างระหว่างเล็บของสาวใช้ ความเจ็บปวดของนิ้วทั้ง10ที่เชื่อมต่อกันกับหัวใจนั้น แท้จริงแล้วมีเพียงผู้ที่ได้สัมผัสด้วยตนเองเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ในพระราชวัง วิธีการทรมานคนบางครั้ง ก็มีประสิทธิภาพมากกว่าการเฆี่ยนตี แทนที่ที่เข็มแรกถูกแทงเข้าไป ร่างกายของสาวใช้ก็สั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวดนางดิ้นรนอย่างสิ้นหวังบนพื้น แต่ขันทีหลายคนก็จับแขนนางเอาไว้แน่น ตรึงขาและหลังของนางเอาไว้ด้วยเข่า เสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดทั้งหมด ถูกกลบด้วยผ้าที่ยัดเอาไว้ในปาก สาวใช้กัดเหงือกด้วยความเจ็บปวด เลือดไหลซึมผ่านผ้าปิดปากจนเปื้อนเป็นสีแดง ฉีเฉิงไม่ได้สั่งให้หยุด ดังนั้นขันทีจึงแทงเข็มที่สองแล้วก็เข็มที่สามในที่สุดสาวใช้ก็หมดแรง นางนอนหมดแรงอยู่บนพื้น เหงื่อเย็นจากความเจ็บปวดที่ซึมซาบเส้นผม และเสื้อคลุมพระราชวังที่ขาดลุ่งลิ่ง นิ้วทั้ง10ของนางที่ฝังเข็มเหล็กเอาไว้ข้างลำตัว มีเพียงเลือดหยดลงบนพื้นเล็กน้อย สาวใช้แทบสูญเสียความรู้สึกจากความเจ็บปวดริมฝีปากซีดเผือดเหมือนใบหน้า ปลายนิ้วยังคงสั่นเทา ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและเส้นประสาท หัวหน้าขันทีประจบประแจงฉีเฉิง ฝ่าบาท การทรมานเสร็จสิ้นแล้ว ฉีเฉิง ผู้เฝ้าเหตุการณ์ทั้งหมดดูเหมือนจะอารมณ์ดีขึ้นมาก เมื่อเทียบกับความไม่สนใจก่อนหน้านี้ ตอบข้ามา ทำไมเจ้าจึงแกล้งเป็นบ้าในวังเย็น แม้เข็มเนี่ยจะยังติดอยู่ที่เล็บ และความเจ็บปวดอันแสนสาหัส แต่สาวใช้ก็แทบจะคิดอะไรไม่ออก นางตอบตามสัญชาตญาณว่าเพื่อเป็นการป้องกันตัว เมื่อยืนยันว่านางไม่ได้โกหก ดวงตาของชีเฉิงก็สว่างขึ้นอย่างน่าตกใจทันที โดยซ่อนความตื่นเต้นประหลาดใจเอาไว้ ใครกันที่สามารถทำให้ทุกคนในวังของพระสนมเจียกุ้ยเงียบได้ขนาดนี้ แม้นางจะรู้สึกเหมือนตายจากความเจ็บปวดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่เมื่อได้ยินคำถามนี้สาวใช้ก็อดไม่ได้ ที่จะตัวสั่นไปทั้งตัว ราวกับกำลังพูดเรื่องต้องห้ามบางอย่าง นางเอ่ยชื่อด้วยความกลัวสุดขีด ก็คือเว่ยเหียน หัวหน้าขันทีที่อยู่ข้างๆ ตกตะลึงงัน หลังจากประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่ง ดวงตาของชีเฉิงก็พร่ามัวลงถามต่อว่า ทำไมเขาถึงฆ่าคนในวังของพระสนมเจียกุ้ย เสียงของสาวใช้สั่นเครืออย่างควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่แค่ในวังของพระสนมเจียกุ้ยเท่านั้น ทุกคนที่รู้เรื่องการนอกใจของเว่ยเหยียน ก็จะถูกเขาฆ่าตาย คำพูดเหล่านี้ดังก้องกังวานราวกับสายฟ้า เหงื่อเย็นเริ่มผุดขึ้นบนหน้าผากของขันที เขาไม่เคยจินตนาการเลยว่าจะมีความลับที่น่าตกใจนี้ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ ใบหน้าของชีเฉิงก็มืดลงเช่นกัน เจ้าบอกว่าเว่ยเหยียน มีสัมพันธ์ สาวใช้พยักหน้าด้วยความหวาดกลัว ชีเฉิงนั่งพิงบัลลังก์มังกร ใบหน้าของเขาหม่นหมอง ทรมานต่อไป เข็มเหล็กถูกใช้ไปแล้ว หัวหน้าขันทีจึงสั่งให้ขันทีคนอื่นๆหนีบนิ้วที่มือและเท้าของสาวใช้ แท่งเหล็กเส้นบางๆ เรียงกันเป็นแถวรัดนิ้วนางเอาไว้แน่น ขันทีแข็งแรงสองคนที่อยู่สองข้าง รัดเชือกที่มัดเอาไว้แน่น บีบกระดูกนิ้วจนผิดรูปหรือว่าหัก สาวใช้ถูกขันทีหลายคน กดไหล่เอาไว้ไม่อาจดิ้นรนได้ น้ำตาของนางแห้งเหือด ฝันที่กัดผ้าปิดปากก็อ่อนลง ปากของนางเต็มไปด้วยรสชาติของเลือด หลังจากถูกทรมานรอบนี้ สาวใช้ก็ล้มลงกับพื้นคุกเข่าลงไม่ได้ นางพึมพำไม่หยุดว่าโปรดไว้ชีวิตบ่าวด้วย ทุกสิ่งที่บ่าวพูดเป็นความจริง จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ